ครบทุกเรื่องกับวงการลูกหนัง โดยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นักเตะระดับโลก เดอะนัทซัดหมดแม็กซ์ เดิมพันคุกกี้ สมัยยังเป็นเด็กลิโอเนล เมสซี่ได้มีโอกาสลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของ Newell's Old Boys ซึ่งเป็นทีมโปรดของตัวเอง เขาได้ชื่อว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์ของวงการ โดยรูปร่างที่เล็กนิดเดียว แต่กลับสร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายในวงการบอลเด็กระดับท้องถิ่นของที่อาร์เจนตินา และนี่คือเรื่องราวน่ารักน่ารักที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นสุดยอดของเจ้าหนูคนนี้ Newell's Old Boys ชุดเด็กนั้นเป็นทีมที่ไร้เทียมทานในฟุตบอลรายการประจำเมืองของโรซาริโอเป็นอย่างมาก พวกเขาไปที่ไหนก็ยิงประตูกระจุยกระจายโดยตลอด ภายใต้การดูแลของคาร์ลอส มาโคนีที่รับหน้าที่เป็นโค้ชผู้ฝึกสอน และคนที่ทำให้พวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้แบบง่ายดายก็คือเจ้าหนูวัย สิบ ขวบ ที่ชื่อว่าลิโอเนล เมสซี่ ในแต่ละเกมเมสซี่ยิงประตูได้อย่างถล่มทลาย บางนัดแม้ว่าจะป่วยไปแข่ง แต่ก็ยังอุตส่าห์ซัดแฮตทริก ซึ่งเบื้องหลังก็คือคำท้าทายเล็กๆจากมาโคนีที่มอบให้กับเจ้าหนูคนนี้เพื่อเป็นแรงจูงใจในการถล่มประตู เนื่องจากในตอนนั้นเจ้าหนูเมสซี่นั้นชอบกินคุกกี้รสช็อกโกแลตเป็นอย่างมาก โค้ชของเขาก็เลยวางเดิมพันเล่นๆว่าเขาจะให้คุกกี้ช็อกโกแลตกับเมสซี่ตามจำนวนประตูที่เจ้าหนูคนนี้ทำได้ และผลที่ออกมาก็คือหลังจากจบเกมแต่ละนัดเมสซี่ก็จะได้กินคุกกี้ช็อกโกแลตสามชิ้นบ้าง สี่ชิ้นบ้าง หรือบางที เจ็ดถึงแปด ชิ้นก็ยังมี เพราะนั่นคือจำนวนประตูที่เขายิงได้นั่นเอง นั่นทำให้มาโคนี่มองว่า challenge อันนี้มันเริ่มจะไม่แฟร์กับเขาเสียแล้ว เพราะว่าแพ้เดิมพันเจ้าเด็กคนนี้อยู่เป็นประจำ มาโคนี่เลยตัดสินใจหาทางปรับรูปแบบเกมการท้าทายใหม่ๆ เพื่อเพิ่มแรงจูงใจให้กับเมสซี่อีกด้วย มาโคนี่นั้นสังเกตว่าทุกประตูที่เมสซี่ทำได้ แม้ว่าจะมากมายขนาดไหน แต่กลับไม่มีลูกโหม่งเลยแม้แต่ลูกเดียว ด้วยความที่ตัวของเมสซี่นั้นค่อนข้างเล็กกว่าเด็กคนอื่นๆ ทำให้ไม่สามารถแย่งโหม่งได้จากพวกเด็กโต รวมทั้งจุดเด่นของเจ้าหนูเมสซี่ก็ไม่ใช่เรื่องของการโหม่งอีกด้วย เขาเลยตัดสินใจที่จะเพิ่มเดิมพันกับเมสซี่ว่าหากว่าทำประตูจากลูกโหม่งได้ก็จะได้คุกกี้จากประตูนั้นสองชิ้น ซึ่งมาโคนี่เชื่อว่าเดิมพันนี้เขาจะเป็นฝ่ายชนะ หลังจากนั้น Newell's Old Boys ก็มีโปรแกรมการแข่งขัน และเช่นเคย พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งได้อย่างไม่ยากเย็น พร้อมกับการยิงประตูอันมากมายของเมสซี่แบบทุกๆเกม แต่ว่าที่เป็นทีเด็ดก็คือประตูสุดท้าย เมสซี่ลากบอลผ่านกองหลังรวมถึงผู้รักษาประตู จนข้างหน้าเหลือแค่ตาข่ายโล่งๆ แต่แทนที่เขาจะยิงมันตามปกติ เขากลับงัดบอลขึ้นมาแล้วใช้ศีรษะโหม่งเข้าไป จากนั้นเมสซี่ก็มองกลับมาที่มาโคนี่แล้วชูสองนิ้วราวกับจะบอกว่าประตูนี้ผมได้คุกกี้สองชิ้นนะโค้ช และนั่นคือลีลาการเล่นอันมหัศจรรย์ของเมสซี่ที่ทำให้แฟนบอลอย่างเราๆ สามารถตื่นตาตื่นใจได้ตลอดยามที่เห็นเขาลงสนาม ทั้งที่อันที่จริงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว